ผมจะมาทำไข่ตุ๋นให้ดูนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวพ่อผมจะมาทำไข่ตุ๋นให้ดูนะครับ เด็กครับวัตถุดิบมีโบโลน่านะครับ ไส้กรอกแล้วก็ปูอัดนะครับอ๋อไม่ใช่ เนี่ยพับปูอัด แล้วก็ ไข่สามฟอง
โอเคแล้วเราค่อยมาดูตอนจบกันอีกทีหนึ่งงั้นก็หยุดไว้ก่อน
โอเค
ค่อยมาดูตอนจบ
เอาเอาก็ตัดไปตอนเอาก็ตัดไปเอาก็ตัดไปตอนหนึ่งเลยนะครับ
ใช้การตวง
ใช้การปู ใช้การปู ใช้การตวง เมื่อกี้ผมพูดไม่ชัดนะครับใช้การตวงพูดผิดแล้ว เออตอนนี้พ่อผมจะลองเอาเปลือกไข่ออกอยู่นะครับเอาเปลือกไข่ หมดเสร็จแล้วก็เอามาเทใส่จานนะครับต่อไปก็เอาคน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 นะครับ ต่อไปก็คนคนคนนี่นะครับต่อไปก็ใส่น้ำลงไปนะครับ เออต่อไปก็ใส่น้ำลงไปนะครับมันมีมีวิธีหนึ่งที่แบบมันเอาไปเออวันนี้เราจะนึ่งนะบุกวานไม่ได้ถ่ายเอาไว้ เออบุกวานนี่ เวฟเอาต่อไปก็ไฟนี้นะครับนี่ไฟอะไรไม่รู้ไฟฟอสอ่ะไฟ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลนะ
แล้วก็ตีไข่
นี่ครับ นี่ก็ตีไข่ตีแบบนี้นะ ตีแบบตีแบบคนๆแบบนี้ครับ อันนี้แบบ หนึ่งเอสดีกว่าไม่ใช่ห้าเอส ฟูมเป็นฟูมเป็นห้าเอสเลย แล้วก็ฟูมให้ไม่มีไข่อะไรแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราต่อไปก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ
เอาเดี๋ยวก่อนปิดเตารอก่อน
นี่ครับนี่คือไฟนะครับ โอ้ยร้อนแรง นี่ครับพ่อผมกำลังจะใส่เครื่องปรุงบโลน่านะครับ พ่อผมกำลังจะใส่เครื่องปรุงโบโลน่านะครับ นี่ครับเอาเอาโบโลน่าออกมาแล้ว เออเอาโบโลน่าออกมาสามแผ่นนะครับ
ฉีกเอาเลยนะ
อะไรนะ
ฉีกเอาเลยนะ
ฉี่อะไรนะ
จะฉีกหรือจะหั่น
ฉีกฉีกแล้วกัน หรือหั่นก็ได้ เอาเอาเออก็ตอนใช้มีดหรืออะไรแบบนี้นี่ต้องให้ผู้ใหญ่มาดูด้วยนะครับเดี๋ยวจะโดนมือได้นะครับ เจ๊พ่อ เมื่อกี้พ่อบอกว่าใช่เลย พยักหน้าแบบ แย่พยักหน้าแบบ อืมตอนนี้พ่อก็เอาบนลูน่าไฟนะครับ ต่อไปพ่อก็จะใส่ไส้กรอกนะครับ พ่อพ่อต้องหั่นไส้กรอกก่อน อืมยาว ไส้กรอกนี่มันยาวจริงๆ มันก็ต้องยาวอยู่แล้ว อืมพ่อหั่นไส้กรอกแล้วครับ ผมใช่ผมใช่หั่นนั่นเองครับไม่ใช่หั่นไส้กรอก ถ้าจะหั่นไส้กรอกต้องเอาออกมาก่อน นี่ครับ นี่ครับเอาไส้กรอกมาได้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้นี่หยุดกดค้างนี่ไม่หยุดเลย นี่นะครับพ่อตัดแล้วนะครับตัดไส้กรอก ตัดไส้กรอกนะครับตัดไส้กรอกผมก็อยากตัดแต่ผมเด็กอยู่นะครับเลยตัดไม่ได้ครับ นี่ข้อ
ใช่ครับ
ใช่ ผมเด็กอยู่เลยอยู่ผมเลยผมตัดไม่ได้แต่ผมโตได้อยู่
ครับนะ
ตอนนี้ ตอนที่ผมโตนี่ผมตัดได้แล้ว โอ้ไปเยอะๆแล้วก็มาไฟนะครับไฟเยอะๆเลยอืมไฟเข้าไป ต่อไปก็เป็นปูอัดนะครับต่อไปก็เป็นปูอัดปูอัด ต่อไปก็เป็นปูอัดนะครับ อืมเอาเอาไฟลดลงหน่อยเดี๋ยวมันไหม้
อ้าวแก๊สใกล้จะหมดแล้วเนี่ย ได้แค่นี้ จะสุกไหมเนี่ยหยวน
ไม่รู้เหมือนกันพ่อ จะสูบไหมคืออะไรพ่อ
แก๊สจะหมดก่อน
แค่จมูกอ่ะโอ้ยตกใจหมดเลยแล้วพ่อสับแล้วพ่อสับแล้วอ๋อยังไม่สับ ครับ เออเออตอนนี้พ่อกำลังตัดห่อนะครับตอนนี้พ่อกำลังตัดห่ออยู่ ตัดตัดตัด เนาะตอนนี้พ่อฉีกอยู่นะครับตอนนี้พ่อฉีกอยู่
อ้าวเอาส่วนผสมที่ยังเหลืออยู่เก็บเข้าตู้เย็นก่อน
ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บตู้เย็นก่อนนะครับ มาเลยเก็บเก็บตู้เย็นเสร็จแล้ว นี่ครับตอนนี้พ่อกำลังจะตัดแล้วครับ เออเออตอนนี้น่าจะเห็นอยู่นะครับเห็นนิดนึง นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กำ ไฟเข้าไปเลยยังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกนิดนึง กำไฟเข้าไปเลย แล้วก็ล้างมือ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  ล้างมือแล้วก็เอานี่มาล้างนะครับ เออต่อไปก็คนให้เข้ากันนะครับ ฝนไม่ใกล้ๆเลย นะครับ ต่อไปก็คนให้เข้ากันเข้ากันเข้ากัน สู่โคตรไก่ ใกล้กว่านี้อีกใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้ว นะครับแล้วก็เอานี่มาใส่หม้อนะครับ มันไม่ไหม้นะครับ มันไม่ไหม้นะ ต่อไปก็เอานี่มาใส่หม้อนะครับไม่ไหม้ แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับ เออเออแล้วก็ตัดไปตอนนี้ บอบอกว่าไอ้สิบห้านาทีอ่ะ เออบอบอกว่าถ้าเข็มยาวชี้เลขสิบคือ ไปได้อะนี่ดูเข็มยาวสิ จะชี้เลขแปดอยู่เลยชี้เลขสิบต้อง ชี้เลขสิบอืมสิบห้านาทีอะถึงจะชี้เลขสิบมั้ง เย่ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่แบบก็สิบห้านาทีแล้วกัน